สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะเราก็มี challenge มาเล่นกันอีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ
คำต้องห้า
โอเคนะวันนี้เราจะหา
ม
The Winner นะครับทั้ง 4 คนนี้มีแม่เดือนพี่ต้นพี่ฟิล์มน้องฟิวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้นะใครคือแชมป์นะครับ
ค่ะ
เราจะแข่งกันเหลือคนสุดท้ายเลยนะครับ
คน
ใช
เดี๋ยวมา
่
สุดท้าย
ตามดูกันน้องๆเชียร์ใครคอมเมนต์ไว้เลยนะครับ1แม่เดือน2พี่ต้น3พี่ฟิล์ม4น้องฟิวนะครั
ค่ะ
บ เดี๋ยวเรามาดูกันนะวันนี้ใครคือ The Winner ของเรานะพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมเลย
อุ้ยจะบอกก่อนนะทุกคนต้อง
ปิดตา
รับตา
เชียร์ให้ถูกนะฟิล์มกับฟิวสลับเลขกัน
1 บวก 1 ได้เท่าไหร่พี่ต้น
ทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมเลย
ต้นชอบกินไก่ปะ
ไม่ชอบไม่ชอบ
พี่ต้น
โอ้โหคำแรกไปแล้ว
ให้ทายว่ามันขวาของตัวเองคืออะไร
มีสองคำ
ชอบ ไม่
ไม่ใช่ไม่โอ้โห
ไวอ่ะ
แล้วบอกดูมาเยอะเราอะ
อ่ะพี่ต้นถอดออกเลยเฮ้ยทำไมดับไวจังเลยอ่ะโอ้โห
ตายเลย
บ่งบอกถึงประสบการณ์และอายุ
แม่อยากเล่นเกมเร็วไหม
ไม่
เสื้อเป็นต้นสีอะไร
สีฟ้า
อืม
ฟ้าเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ฟ้า
พี่ฟิล์มวันนี้กินข้าวกับอะไร
ไข่เจียว
ไข่เจียวเหรอ ใช่เหรอ
ใช่
แล้วน้องบิวอ่ะ
กินอะไร
ใช้ตะเกียบป่ะ
ใช้ส้อม
เอ้าเหรอ
อ๋อ
เฮ้ยทำไมต้องตายวะ
ต้นตาล
แม่ ไอตอนลูกที่แม่กินที่แม่บอกกินแล้วปากดำมันคือลูกอะไร
อินทผลัม
มันมีใบไหม
ไม่มี
ไม่มีอ่า
Orange
แม่ไม่รู้ภาษาอังกฤษ
เอาไหนดี กล้วย
ออเรนจ์กล้วยฟิล์ม ทำไมพี่ฟิล์มชอบแบบชอบคนนู้นคนนี้แบบชอบแกล้งคนนู้นคนนี้
เพราะว่าพี่ชอบสีเขียว
อุ้ยทำไมไม่มีใครถามอะไรหนูเลยอ่ะ
ช้อน
ซ่อม
ส้อม
ช้อนช้อน
เฮ้ยมันง่ายอะไรเนี่ยเหรอโอ้โห
โอ้โห
เข้าใจเขาทำไม
เอาละครับตอนนี้เหลือ2คนนะครับแม่เดือนกับพี่ปี
ตอนแรกนึกว่าตะเกียบ
ใช้ตะเกียบป่ะ
ใช้ตะเกียบป่ะ
เรามีเพื่อนแล้วเรามีเพื่อนแล้ว
ไม่ยัง
เอาละครับเหลือ2คนนะครับตอนนี้
พี่ฟิล์มถ้าเรากินแกงไก่เราควรเอาไปต้มยำหรือนึ่ง
แกงไก่ก็คือเป็นแกง แกง
เป็นเกย์
เขาว่าแกง
มา
เนื้อ
ย้อนเขาทำไมย้อนใส่แก
โอ้ยเอาละครับ The winner ของเราในวันนี้นั่นคือแม่เดือน
เอาละ โอ้โห
อุ้ยจบไวจัง
อันนี้อะไรเนี่ย
ให้ทาย
ให้แม่ทาย
สีเขียว
โอ
ใช่เป้ล่า
ใช่
โอ้โห
รู้ได้ยังไง
เพราะถามกันเยอะ
อ้าว ก็ถามนี่ไงว่าใส่เสื้อสี
เสื้ออ๋อ
อ๋อ
อะไร
ปกติแม่จะบอกสีเขียว
แล้วถามว่าทำไมชอบแกล้งคนอื่น
เออ
โอ้โห
โอเคนะวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะจบไวมากแม่เดือนคือ The winner
ไวเกินปุยมุ้ย
เอาละครับถ้าเกิดน้องๆอยากดู EP ต่อไปนะครับเดี๋ยวไปดู EP 2 กันเลย